ถาม มึงก็หัดเว้าไป
แม่กินข้าวกับหยังน้อจ้ามื้อนี้คือเป็นตาแซ่บแท้
อืมแซ่บอีหลี ลาบปลาตองปิ้งปลาตองมา มามา แซ่บอีหลี อืมยอด น้ำผักกระเฉด
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับลาบปลาตองนำคุณนายแม่จ้า
อืมอืม นี่นี่นี่
แม่บักพริกหน่วยเด้อจ้าบัดนี้
แซ่บ อืมกับบักพริกหน่วยสุดยอดเลย อร่อยมากอืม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  มาละ คำละหน่วย เอาเอาไม่ยังไม่ยังไม่ยัง ไปมาอีกหน่อยบัด อืมแซ่บพี่น้อง ลาบปลาตองมื้อนี้
อ๋อคือหนาวแท้
เหนียว
ครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่
มา อืม
หนาวบ่
กินข้าวกับลาบปลาตองมา
หนาวหนาว โอ้กำลังกินลาบปลาตอง
อืม
หนาวบ่นะ
หนาวอยู่หนาวฝนตกครับ ไอ้สวรรค์คนเนี่ยโคตรพูดอยู่ตัว
หลาย
คนน่ะ
เดี๋ยวเอากระเทียมเอากระเทียมก่อนเอากระเทียมให้ก่อน
อืม
ผมเคยเห็นตั้งแต่เปิดเปิดโลกมา
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ผักเยอะ
แต่เพิ่นเปิดวงมาพะนะเอ้ย
แซ่บหลาย
เพิ่นสิจ้างไปติเนาะเฮ้ย
กระเทียมมันไม่แห้งเลยครับแม่กระเทียมมันยังเปียกอยู่เลย
ก็คันเพิ่นสิจ้างไป
นะ
เดี๋ยว
คนหลายอ่ะเฮ้ย
รัดจุกตาก มันต้องตาก
โอ้ยคนหลายจนไม่มีคนมองอยู่ไหม
เอาไว้นี่แหละลุงตู่
บ่แม่นได้ทิปได้แถมคักบ่ติ
ฝนตกก้อนไหมครับกำลังจะเป็นพญาฝนมันตกก้อนโอ้ยขนาดตกคนก็ยังมาอยู่
พ่อสิเป็นพญาเลยปวดท้องฉี่ก่อน
โอ้ย
โอ้ย
อันนั้นไปบ่นั่งอันอัน ลูกสาวไปไปนำบ่
ไป
ที่
นี่นะ
นี่น่ะไปนำอยู่ติ
ไปไปไปครับ สุดยอดสุดยอดเลยครับ คนหลายจนไม่มีคนมอง อยู่ของเศร้า
เนี่ย
เอาปลาตองไปจากไหนนะครับ
เจ้าได้ไป เจ้าได้ไปเฮ็ดไก่เนาะ
ปลาตองซื้อเอา
แปดนาที
เพิ่งถ่ายเพิ่งถ่าย
เพิ่งถ่ายแปดนาทีเอา
โอ้เคยได้ยินข่าวว่าคุณนายแม่ไปแสดงหนังมาหรือเปล่าคุณนายแม่
ลาบปลาตอง
มาแล้ว
เป็นจังไงครับ
อืม
ยากอยู่บ่ครับเข้าฉาก
บ่แล้ว
อืม
มันนอนอยู่สามมือมันเป็นก้อนทุกไป
เอ้าไปตากแดดมาบ่หน้ามันคือเป็นค่ำๆดำๆไปเฮ็ดหยังไปซ่อนซ่อนฮวกบ่ <laughs>
ไม่ชอบแป้ง
โอ้
อืม
มาพี่น้องครับที่เขาคุณนายแม่ป๊าดโตลมหนาวได้ปะเนี่ยเนาะ ปกติต้องจี้เขาจี้ตัวลมหนาวสิเพราะหนาวนะครับพี่น้องครับมามันแห้งปวด
ยามมื้อรุ่นยังสิที่เขาที่
อืมคือคือคือโอ้เบิ่งพี่น้องครับเป็นปกติเลยเบิ่งการกินผักกินยาการเว้าปกติแล้ว อาการเป็นจังไงครับซุมื้อนี้ครับ
กินข้าวแซ่บแล้ว
ให้แน่แล้ว
ใครได้แล้วเนาะ
เริ่มอยากนั่นอยากนี่แล้ว
เออเอาหายดีหายดีหายดีไปครับ
มามา
แม่แตนไม่ใช่แม่แตนนะ ว้าเป็นยังแม่แตน <laughs> โอ้สวัสดีครับแม่แตนสวัสดีครับโอ้จดจดจด <laughs> แอ่วเหนือจั่งใดไปมีแต่คนลาวแหม
โอ้
นึกว่าสิฟังภาษาเหนือเขาเว้าบ่มีภาษาเหนือมีแต่ภาษาลาวหมด
อืม
โอ้ยว่ะ
กินเมื่อสองปั่นเลยเด้อพี่น้อง
ป๊าพี่น้องครับแม่ข้าวแซ่บ
โอนห่อนก็แล้ว
กินแต่ข้าวเจ้าได้ก็กินข้าวเหนียวเหมือนกัน
อืม
ข้าวไหม้ก็จะเป็นงามค่ะ
ข้าวเหนียวจั่งซี้นี่คิดฮอดคุณนายแม่เฮ็ดหยังก็คือกัน
คือสาวผู้ดีนี่ล่ะเขางามค่ะ
ปลาแดก
งามคัก
ปลาแดกปลาแดกฟักนะปลาแดกบองนี่เข้ามาเนาะเอามาบองใส่ข้าวโอ้ย
อืมไปบอก อืม บายเขา
อืมบายข้าว
อืมเดี๋ยวหมูเรื่องเฮ็ดให้กิน
อืมโอ้แสดงว่า <laughs> มีแฮงเฮ็ดแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ได้กินแล้วพี่น้องครับ
อืม
โอ้
ลาบปลาตอง ก็มากินเลย
รับมาต่อ พยาบาลมาหอดไปนี่
พยาบาลมาฮอดแล้วครับ
พยาบาลกินเป็นบ่ลาบปลาตอง
เป็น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 ของแซ่บตัวนะครับ
ของแซ่บอีสาน
โอ้ย
กินเป็นบ่พวกผู้ใหญ่บ้าน
ครับเอาอันคุณแม่คือบ่กินนำกันซั้นน่ะ
ก็กินแล้ว
บ่โอ้กินอิ่มแล้ว
ครับอิ่มแล้ว
ลาบปลาตองคือกัน
เออเข้าท่าโต๊ะกับบรรยากาศ
ถึงไง
โต้พี่น้องครับโต้ลมโอ้พู้นน่ะครับบรรยากาศหน้าบึ้งเลยครับหม้องคุณนายแม่นั่งกินเบิ่งครับเพิ่นนั่งชมบรรยากาศกินข้าวครับพี่น้องครับเบิ่งครับนี่ป๊าด
อืม เดี๋ยวได้กินอยู่นี่เลย
ลมพัดเย็นวีๆครับอันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านคุณนายแม่สุภาพนามวงศาครับนะครับบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะครับจวด
เออ อีโตลมหนาว
พอดีกับลุงตู่มาพอดี
ครับผม
นะพี่น้อง
อยู่พู้นก็อยู่พู้นก็กินข้าวมาเมื่อกี้นี่คันคัน
แซ่บแซ่บ
เออ
คันยังบ่กินก็สิกินนำเพิ่นอยู่
อืมนี่นะ
เออ
หิวข้าวแรงครับอยู่พู้นก็
เออ
เขาก็ตำบักหุ่งย่างปลากับอั่นหลายอย่างครับก็แซ่บอยู่ครับ
สุดยอดเลย ผมอยากพี่ดอก
<laughs> อื้อฮือ
แซ่บ
ครับครับอืม
เมนู
ปิ้งปิ้งมันแซ่บกว่า
เมนูคุณนายแม่นี่คือว่าตามตามอยากเลยพี่น้องบ่แม่นว่าผู้ใดสิเฮ็ดก็ได้คือคือคิดอยากก่อนเนาะมื้อนี้อยากกินหยังปึ๊บจั่งสั่งว่าอยากกินอย่างงี้ครับ
เออ
เพื่อนละเม็ดเอา
เนรมิตเอาครับ โธ่ๆๆๆๆโอ้
บ่ธรรมดาเด้
โธ่โธ่
กินได้
บักก็ดีว่ะ
สองปั่น
มันแม่เป็นว่า
กินสองปั่นแล้ว
อืม แซ่บ
จับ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 
อันอันอันยังบ่สุกมีบ่ครับนี่หรือสุกหมดแล้ว
อันอันอัน กำลังสุกกำลังต้นอยู่นี่
อันดิบๆบ่มีบ่ดิบๆน่ะ
อันบ่เป็นเดียบกับสุกคือกันแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
ลาบเหนียว
มันคือบ่นี่
ลาบเหนียวลาบเหนียวนั่นบ่
ลาบเหนียว
เออๆๆเดี๋ยวซิมจักจักบ่วงนะครับ
อืม
มาคุยโลดเขาว่านอนเลย
ร้อนๆเนาะแซ่บ
มาคุยน้ำมูเลยเจ้า
โอ้ยอดวิวดีเข้าไปเบิ่งก็ได้แม่ยอดวิวดีตั่วแต่ละคลิปแต่ละคลิปบ่แม่นธรรมดาเป็นแสนเป็นหมื่น
แซ่บแซ่บ
โอ้แน่นอนๆกระแสมาแรงกันเลย <laughs>
คลิปเดียว
โพดน่ะป๊าดคำบักใหญ่บักใหญ่ครับพี่น้อง
ขอบคุณ
แซ่บๆๆ
ขอบคุณคนที่ที่เราทำคลิปเดียว ที่เขาเอาตังค์มาให้เรา
อืม ครับผม
วันนี้
ฮะ
คลิปเดียว
คลิปเดียวได้ตังค์แล้วโอ้เขาไม่ได้โอนให้บ่
ได้แล้ว โอนให้แล้ว
โอ้
ได้แล้ว
อ่าจวดแล้วครับไปต่อครับเรียกอย่างนอกคนในแม่ <laughs> ไปเสริมสวยได้หรือยังนะครับแต่ยังไม่ได้ไปเสริมสวยอยู่
ยังเลย
เออเอาเอาให้แข็งแรงดีกว่านี้ก่อน
เดี๋ยววันวันหลังวันหลัง
ค่อยว่ากัน
ผู้ใดได้ไปล่ำ
วันที่ยี่สิบแปดครับเมืองพลยี่สิบแปดหนึ่งสองสามครับสี่สี่มื้อโอ้ยไปเมืองเหนือมากแล้วก็สบายใจนะครับนี่อุกอ่างน้ำว่ามันเป็นเขานะครับ
ตั้งไว้ที่คือยากสิโอ้ย
ขึ้นยากน้ำเขาผู้ใดก็ว่ามันไปยากมากยากมันไปแล้วมันก็บ่ยากนะครับ
เออมันไกลแต่เนาะ เออ เจ้าลงคันนี้ไปตินี่
บอกว่าหกล้อไปครับ
โอ้โอ้เจ้าไปจอดไว้พุ่น
ครับ
ผ่านพ้นไปแล้ว
ครับผ่านพ้นไปด้วยดีแล้ว
เออ
ก็โอเคแล้ว
ครับผมโอ้ย
โอ้
โล่งอก
ตะกี้แต่ว่ามันไกลตั้งถึงภูขึ้นฟ้าเนาะ
ครับ
มาแล้วก็สำบายใจก็ช่วงไปแล้ว
ครับ
งานใหญ่ๆไปแล้ว
ทางกระเจ้าที่ข้างอยู่หลายตัวมือ
ครับกำลังเริ่มดีแล้วครับทางกับซีเรียสแล้วใช่เลยล่ะ
เขาเป็นระยะคือใส่ไหมตะกี้
อืมเอ้ยลมพัด
ปล่อยไปที่กึดกึดกึด
แห้ง นะก็ไปธรรมดาเลยนะครับ
แม่รถคันใหญ่ๆเนาะ
ครับ
เจ้าแม่
นี่มองมันยากอยู่มองมองเฮาเลยมองมันยากเขาน้ำหนาวนะมันยากเขาน้ำพุ่นมันมีเขาเลยเขาธรรมดานะครับอันยากเลยมันใกล้ๆเฮาอย่างยาก
ที่
ที่แรกผมนึกว่ามันสิยากกว่าเขาน้ำหนาวโอ้ยไปแล้วมันมันจะยาก
เราไป
มองยากมองน้ำหนาวเนี่ย
ครับยากมองเดียวนั่นแหละทางพุ่นมันก็เป็นเขาธรรมดา
มันเป็นเรื่องเรื่องไป
ครับผม
โอ้ขึ้นลงอยู่แต่ว่า
เอาได้เวลาแล้วคุณนายแม่ครับโอ้แสบๆเกือบเมิดนะครับพี่น้องครับเอ้ยเอา
ฟ้าหัวคืนรถอ่ะ
เนาะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้กินลาบปลาตองแซ่บหลาย
ครับ
เออ
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าสิมากินให้เบิ่งอีก
อ่า
นี่หยังเป็นตาแซ่บเป็นตานัวกะสิมาโซ่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่า
ครับผม
โพดโพบักม่วงบักแตงสวดจาดฟาดบึ้มลมกำลังหนาวพี่น้อง
ว่องไวครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เอาหายดีไว้คุณนายแม่จวดๆครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณที่อ่าวันนี้ได้คลิปเรียว
โอ้ย
ได้รางวัลเรียว
ดีใจด้วยนะคุณนายแม่เด้อจวดๆครับ
<laughs>